สวยไม่หมดนทั้งสวยขอบคุณค่ะรวยด้วยรวยด้วยจะได้ต้้งมาเล่นเองสาวมันเลยรวยด้วย้กั้าเล่เองานเลย่ด้วยจาตั้งาล่น้องานเลยรวยดยจะได้วั้งมาเล่นเอสาวทรยด้วยะไมาเล่ะเป๋าไปเล ไปแน่ไปแน่ไปแ่ไปแน่อบางไปบางไปนี่กล้องนี่คลยน่ารักมากวันนี้หกวันนี้หกเดี๋ยวย่าไปหาอีกนะคะไออาที่ต่องเมื่อกี้เนี่ยนะแต่ตลอดวต่องอย่าลืมติดให้หน่อยเด้อวันนี้หกจะไปที่ไหนรัฐบาลไหนกระบะ ไปสิไปสิถ้าข้อความหาได้นะเพราะว่าแม่ต้างมีคนทักเยอะหนูต้องทักหาแม่ก่อนแล้วแม่จะส่งให้มเนีขาเอาวันนี้พรุ่งนี้วันที่ห้าวันนี้วันที่หกมันสุดท้ายนะมันสุดท้ายนะที่จะกลับเยาว์สุ่ยกันะหนูจะมาเจอแม่ตรงไหนล่ะก็เจอหน้าฮัลเลยโอ้ยหนูไปเพื่อนไปใครมีเพื่อนไปไม่ไปเออฉลองครูสานเก้าฉลองครูสานเก้า 39มเา่นู้อทักแม่ยังไงเราอมแม่ข้กไปละอไม่ใช่นะวกันไม่ใช่ไหมเออยังไงะส่งอะไรไปก็ได้เดี๋ยวแม่จะเข้าไปแล้วก็จะ,จะส่งหา,า,าดังหลาลาทักไปเยอะลยุกคนทักยอะแล้วทีนี้ถ้าเราไม่ทักมันดันข้าง,งล่างแล้วเราไ็หาไม่เจอไปแล้วนอาหต้อจาไม่ถูกาาต้